อ้าวสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ช่องของผมนั้นผมจะมาแนะนำการอะไรเกี่ยวกับช่องต่างๆนะครับ ช่องผมนั้นนะฮะ ทำการนำประวัติต่างๆ หรือสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอะไรต่างๆ คุณผู้ชมก็สามารถแนะนำผมมาได้นะครับ ผมจะลงคลิปประมาณอาทิตย์ละคลิปอาทิตย์ละครั้ง แล้วบางทีก็ บางทีละอาทิตย์ละครั้งอะไร ประวัติต่างๆมีประโยชน์นะช่องนี้มีประโยชน์ คุณผู้ชมก็อย่าลืมแนะนำผมมาแล้วกันนะฮะ ผมไม่รู้มีอะไรทำแล้วก็เลยบอกเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับช่องไป ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วกัน นะ เป็นกำลังใจกดไลค์ด้วย แค่นี้แหละครับ แค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรจะทำแล้วเนี่ย แค่นี้แหละครับ